สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้าน ตรงกับวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวแป้นเกรียงไกร สวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่าตั้งอยู่ตำบลกุโด อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เช้านี่สิไปเขาเว้น โดยอีกตำแหน่งหนึ่ง ได้รับความเมตตาจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำพูท่านณัฐปกรณ์พิชยปัญญาธรรม อีกตำแหน่งหนึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะ เป็นผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดหนองบัวลำพู มีพรบมีกฎหมายรองรับเรียบร้อย ไปเฮ็ดงานซอยศาลด้วยจิตอาสาเป็นผู้ประนีประนอม คุณสมบัติของผู้ประนีประนอมประจำศาลนี่ก็คือ เป็นผู้ ตามหลักตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบตาม กฎกติกาที่พรบเพิ่นตั้งไว้นั่นแหละครับ ที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าคุณสมบัติต้องมีหนึ่งสองสามเป็นคนในพื้นที่เป็นคนที่ รู้จักผู้คน เป็นผู้ประนีประนอมไกล่เกลี่ยได้มีความเป็นกลาง ในหัวใจและก็ที่สำคัญคือมีจิตอาสา เมื่อนี้เขาเว้น อยู่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูมัดมือครับไปซอยงานท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านณัฐปกรณ์พิทยปัญญาธรรมท่านให้ความเมตตา กับคนจังหวัดหนองบัวลำพู ให้ความเมตตาจังไหนครับคดีเกือบทุกคดีทั้งแพ่งและอาญา ทั้งแพ่งและอาญาท่านมีนโยบาย ไกลเกลี่ยประนีประนอม ท่านมีนโยบายอยากให้สังคมมีความเอื้ออาทรต่อกันและกัน ท่านมีนโยบาย ที่จะสร้างความปลองดองสมานฉันท์ ให้เกิดขึ้นภายในชุมชนนี่เป็นนโยบายของท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำพูท่าน ณัฐปกรณ์พิชยปัญญาธรรมครับ หลายคดีที่พี่น้องฟ้องกัน หลายคดีที่ลูกฟ้องพ่อหลายคดีที่พ่อฟ้องลูกหลายคดีที่เครือญาติหลายคดีที่พี่น้องร่วมบ้านกันฟ้องร้องกัน สุดท้าย เรื่องก็ไปจบลงอยู่ห้องประนีประนอมห้องไกลเกลี่ยอยู่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพู พี่น้องครับ ความเอื้ออาทรสิเกิดขึ้น กระบวนการยุติธรรมก็มีส่วน สู้กันไปฟ้องกันไปได้แต่หยังครับได้แต่คำพิพากษา สามใบ แต่ว่าขันประนีประนอมขันพูดคุยกันขันใส่กระบวนการ ในการประนีประนอมย่อมความกัน ชนะทั้งสองฝ่ายครับ โจทก์ก็ชนะ จำเลยก็ชนะ บ่มีผู้ได้ บ่มีผู้เสียแต่ว่าบ่ได้เต็มร้อยครับ อาจจะได้แน่เสียแน่ธรรมดาเมื่อ สมัครใจที่จะขึ้นเข้าไปสู่ศาลกระบวนการยุติธรรมแล้ว อันนี้เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่เฮ็ดงานด้วยจิตอาสาครับ บ่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น หวังเพื่ออยากให้สังคมได้อยู่เย็นเป็นสุขนำกันถ้ามีโอกาสช่วยเหลือสังคมได้ก็เฮ็ดครับ อามาเว้าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ได้รับการร้องเรียน อีกจักนิดหนึ่งอยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนี่แหละครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าน่าสิเป็นคล้ายๆกันคือๆกันหมด ไหนๆก็เว้าเรื่องความอยุติธรรมแล้ว สำนักงานขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพูผมได้รับการร้องเรียนได้รับคลิปพร้อม เป็นคือกันบ่ สำนักงานขนส่งจังหวัดอื่นๆ ได้รับคลิปการเรียกรับเงิน ของเจ้าหน้าที่เฮ็ดใบขับขี่อยู่ในสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพู ถ้าผมเอาคลิปลง เอาคลิปเผยแพร่ คนที่ถูกไล่ออกคือเจ้าหน้าที่ระดับล่าง อาจจะเฮ็ดงานตามคำสั่งของนาย หรือสิเฮ็ดงาน ลอยนายก็ได้ แต่ว่าบ่รู้ละมันเหตุมันเกิดอยู่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพู มีการเรียกรับเงินเมื่อประมาณสองเดือนก่อน เมื่อนั้นไปเฮ็ดใบขับขี่ประเภทสองอยู่สิบห้าคน เรียกรับเงินคนละห้าร้อยบาท บ่มีใบเสร็จ นี่หลักฐานพยานมีคลิป แต่ว่าถ้าที่ต้องการพิสูจน์ จะต้องเอาหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานราชการมาแลกเอา ผมเว้า เพื่ออย่างครับอยากให้ท่านได้ปรับปรุงเอาที่ผ่านมาผมเอาคลิปลงก็ได้ แต่ว่าอยากให้ท่านได้ปรับปรุงแก้ไข โซมือนี้โลก โซเชียลมือถือมันมีอยู่สุหมองนั่นแหละเขาถ่ายแป๊บเดียว เห็นหน้าผู้รับเห็นหน้าผู้ให้แล้ว ไอ้ผู้ให้อาจจะมีความผิดเล็กน้อยแต่ว่าไอ้ผู้รับนี่ต้องเอาหน้าที่การงานมาแลกเอา ผมไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพูอีกต่อไป พี่น้องครับ จังหวัดขน สำนักงานขนส่งจังหวัดอื่นๆเป็นคือจังสี่บ่ ถ้าเป็นก็ซอยปรับปรุงแก้ไขอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกต่อไปเถอะ หาเช้ากินค่ำ มันบ่คือบาง หน่วยงานบางองค์กรหาเช้ากินเที่ยงเด้ อันนั้นเพิ่นหาง่ายกินง่ายไอ้พวกชาวบ้านนี่หาเช้ากินค่ำแปดโมงทำงานห้าโมงเลิก เหลือนั่นไปตลาดเหลือเงินอยู่เมื่อบ้านร้อยกว่าบาทซื้อของซื้อเครื่องใช้ไม่สอยแล้วอันนี้ล่ะ ไอ้คนที่ทำงานไปขอใบขับขี่นั่นน่ะ เงินดาวเงินเดือนเพิ่นบ่หลายดอก แต่ว่าต้องมาเสียเบี้ยใบไล่ทางอีกการต่อใบขับขี่ก็ดีเด้อประเภทสองคือกัน ผมฝากเบื้องนะครับอยู่ชั้นสามเร็วๆนี่มีโอกาสผมสิได้ไป สอดส่องไปตรวจสอบ ได้ยินข่าวว่ามีห้องคาราโอเกะบ่อยู่สำนักงานน่ะมีบ่ ผมสิไปสอดส่องอยู่เด้อสำนักงานขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพู ได้ยินข่าวว่ามีห้องเลี้ยงรับรองห้องคาราโอเกะบ่ หลายคนเอิ้นว่าบอกผมว่าเขาเอิ้นห้าเล่มว่าสั่นจักเป็นยังไงห้าเล่มผมบ่รู้ดอก เอาสิไปเบิ้งให้ เอาองค์กรที่สองอีกอยากเว้าถึงคือสำนักงานที่ดินจังหวัดแต่ละจังหวัด ทรัพยากรมันมีทอเก่าแต่ว่าประชากรมันหลายขึ้นปัญหาการฟ้องร้องเรื่องที่ดิน โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละออกโฉนดนสสามออก ใบสำคัญแสดงสิทธิ์เนี่ยออกเพราะความผิดพลาดออกเพราะแผนที่ทางอากาศ ปัญหาก็เลยตกอยู่แก่ประชาชนให้เฮ็ดให้ฟ้องร้องคดีโลกโล่งโลกศาลเฮ็ดให้ฟ้องร้องกันไปมา มันแก้ปัญหาบ่ได้ดอกแต่ว่าต่อไปถ้าสิออกหรือว่าสิเฮ็ดหยังกะสร้าง ก็ใส่ความระมัดระวังในจักหน่อยหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยสำนักงานที่ดินจังหวัดแต่ละจังหวัดนั่นแหละ พี่น้องรู้บ่สิไปยื่นให้มาสอบรังวัดให้ ยื่นมื้อนี้อีกหกเดือนพุ่นนะเจ้าหน้าที่ค่อยสิมา มันโลกดิจิตอลแล้ว ชาวบ้านเขาก็ยินดีเสีย หาทางออกให้ชาวบ้านนำ บ่แม่นว่าอ้าวของท่านได้โน่นน่ะเดือนกรกฎามันบ่แม่นแล้ว ถ้าแก้ไขปัญหาซ้ำนี้ให้ชาวบ้านบ่ได้ก็บ่ต้องไปเฮ็ดดอกงาน ให้คนอื่นไปเฮ็ดแทน ปัญหาออกที่ดินออกโฉนดทับนทสามเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องเล่าอยู่ในศาล จะต้องมาประนีประนอมต้องไม่เป็นหน้าที่ของผมคือเก่านั่นแหละก็บ่เป็นอย่างดอกแต่ว่าต้นทางแห่งความยุติธรรมน่ะต้นทางแห่งความ การบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่ดินน่ะ เฮ็ดอย่างกันต้องระมัดระวังแน่ ระวังเด้อผมสิบอกให้ ผูกข้อตายแต่ว่าบ่ บ่เป็นฆาตกรรมอ่ะระวังเด้อ เคยได้ยินบ่ผูกข้อตายแต่ว่าบ่เป็นฆาตกรรมอ่ะ เออ เอาเรื่องสุดท้าย ก่อนสิไปทำงาน สมัยก่อนนี่ ผมคลุกคลีอยู่กับวินรถตู้ซีคอนสแควร์ปากน้ำวิ่งระหว่างซีคอนสแควร์ปากน้ำ อยู่สน.ประเวศ มีโอกาสได้รู้จักกระดาบหมอนสมัยนั้น ซูเมอร์นี่สิเป็นหมวดหมอนหรือสิเป็นอีหยังหมอนกับบ่รู้ ตั้งแต่สมัยตะกี้เอิ้นดาบหมอนเป็นมือทองของโรงพักประเวศ ตั้งแต่คบจราจรมามีจราจรผู้นี้นะร่ำรวยที่สุดเลยในประเทศไทย บ่รู้ว่าไปสร้างเวียกสร้างงานอีหยังรู้แต่ว่าเป็นมือทองของสน.ประเวศ องค์กร ที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบความร่ำรวยของเจ้าหน้าที่ราชการ เบิ่งให้แน่ดาบหมอน อาจจะเป็นหมวดหมอนแล้วป่านนี้ ร่ำรวยคัก แม้แต่ผู้กำกับยังสู้หกสมัยนั้น บ่มีไปไสละอยู่บองหันละ นั่งอยู่จนดากงอกหากละมั่งป่านนี้ มีร่ำเป็นคนมีความร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินเงินทองบ่รู้ละ ผมว่ามัน ตำแหน่งแค่นี้ก็บ่น่าสิร่ำรวยขนาดนั้นน่ะ ฝากนะครับ อยู่สน.ประเวศ ไปเฮ็ดงานแล้ว เนาะนี่แหละตำแหน่งหนึ่งกะมีโอกาสก็สิได้เว้าจาภาษาชาวบ้านแบ่งปัน อ้าวด้านไอ้บอลอยู่น้ำพองได้โรงงานกระดาษ แจ้งข่าวบัญชีว่าบ่บอกกันซ้ำประกันบอกกันแล้ว ข้าเจ้าสีเข่ามือสองมือนี่เด้อเศร้าก่อนพักก่อนพักก่อน ไปหาเรียนหมองอื่นก่อนเด้อ ข้าเจ้าสีเข่า เนาะ <laughs> บัญชีว่าบ่ซ้ำบ่บอกกันอ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับไปเฮ็ดงานแล้วครับสวัสดีครับ